สวัสดีค่ะ วันนี้เรามามาพบกับ น้องแตงร้านนะคะ นี่เห็นไหมแบบว่า เนี่ย เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยลูกลูกหัวกระเด็นนะแบบว่า ลูกลูกนี้มันจะใหญ่ที่สุดเลยนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นหน้าตาน้องไหมเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าน้องอ่ะจะรอดพ้นจากหอยเจดีย์หรือเปล่า โอ้ยมืดจังเลยอ่ะ แล้วมันก็จะมีนี่ อันน้อยๆนี่ที่ขึ้นนะคะไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า นี่เนี่ย มันจะมีลูกน้อยๆมาแล้วนะคะ แล้วก็ออกดอกเยอะมากแล้วด้วย <coughs> ออกดอกเยอะมากแล้วด้วยนะคะ คือเราปลูกแบบว่า เราปลูกแบบช่วงเดือนเจ็ดเนาะมันก็เลยแบบออกดอกเลยอะ พอถึงหน้าแล้งเนี่ยฤดูหนาวปุ๊บเขาก็จะออกลูกทันทีเลยนะคะ ต้นมันก็เลยจะไม่โตนะคะ ก็นี่อันนี้หนึ่งอันนะคะ นี่น้องน้องออกมาแล้วนะคะ น้องแตงร้านนะคะ <coughs> ไม่รู้ว่าจะโตหรือเปล่านะคะแล้วพามาดูนะคะ แบบว่า ตอนนี้ก็แบบว่า ออกเป็นหน่วยเล็กๆให้เราเห็นแล้วนะคะ <coughs> ตรงไหนเนาะมองไม่เห็นเลย เออนี่นะคะเดี๋ยวเราแหวกก่อนนะคะ เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย เออเนี่ย เห็นไหมโอ้โหออกมานิดเดียวอะค่ะ ยังไม่โตนะคะแบบว่า ก็เราเห็นแล้ว เห็นเป็นหน่วยเล็กๆแล้วนะคะไม่รู้จะติดไม่ติดนะ <coughs> มดก็เยอะดูดิมดก็เยอะดูดิเนี่ย มีทั้งดอกมีทั้งผลเลยนะคะ เนี่ย ไม่รู้จะรอดพ้นหรือเปล่า คือถ้าปลูกแบบว่าช่วงใกล้ๆจะสิ้นปีอ่ะคือมันจะต้นมันจะไม่ใหญ่หรอกเพราะว่ามันจะติดดอกเลย ก็การปลูกต้นไม้อ่ะมันต้องปลูกตอนประมาณเดือน ห้าประมาณอย่างเงี้ยเข้าหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ปลูกเลยนะคะแล้วต้นมันจะใหญ่แล้วมันจะยังไม่ออกดอกแต่นี่ popklin ปลูกเดือนเจ็ดจะเดือนแปดแล้วว่ามันก็จะแบบว่าออกดอกเลย พอช่วงสิ้นปีเนี่ยคือแบบว่า ต้นไม้ทุกอย่างที่เราปลูกอ่ะมันจะออกดอกทันทีก่อนมันจะออกดอกก่อนหน้าหน้าหนาวนะคะ ก็ <coughs> จะประมาณนี้แหละที่เคยปลูกมา แล้วต้นมันก็จะเล็กมันไม่ค่อยโต เนี่ยต้นนี้เดียวเองเห็นไหม จากกระถางเนี่ยเฮ้ย ต้นนี้ไม่ทันโตเลยออกลูกเต็มเลยออกดอกเพราะว่า โอเคไปค่ะกลับบ้านดีกว่า นี่ให้ดูนี่ก่อนนะคะ <coughs> อะไรเนี่ย นี่นะคะ แบบมะเขือนะคะ ที่ popklin แบบว่าย้ายมาปลูกนะคะจากในกระถางตัวนี้นะคะ อืมอันนี้ก็ยังมีต้นกล้าอยู่เยอะมากไม่รู้จะไปปลูกที่ไหนละพอดีแบบโรยไปเยอะแล้วมันก็ขึ้นเยอะด้วยอ่ะ นี่แยกมานะคะนี่งามมากเลยนี่แยกออกมาต้นใหญ่แล้วอ่ะ ไปเห็นปะ แยกมาหลายหลายหลายต้นเลย เนี่ยเป็นมะเขือยาวเลยนะยาวเป็นศอกเลยอ่ะโอ้โห จุกจุกอ่ะคือถ้าออกมานี่จุกจุก เยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูหอยใจดีนะคะว่ามัน เป็นยังไงแล้ว มันก็ยังมีอยู่นะคะเนี่ย พืชศัตรูพืชนะคะขนาดเราเอาปูนขาวมาโรยนะคะบางบางส่วนก็ตายนะมันจะฝ่อตาย บางส่วนก็ยังอยู่แต่ถ้าไม่โรยเลยก็คือจะเยอะมาก นี่นี่เห็นไหมเห็นหน้าตามันไหม เนี่ย เนี่ย หน้าตามันนะหอยจะดีนะนี่ขนาดโรยปูนขาวนะมันยังแบบทนได้ อันนี้ก็เป็นน้องถั่วฝักยาวนะ นี่ออกดอกนะร่วงไปแล้วหนึ่งดอกนะ ร่วงไปแล้วหนึ่งดอก นี่ มดก็เยอะชอนชัยนะจะได้กินไหมเนี่ยโอ้ ขึ้นไปแล้วจะไปถึงสวรรค์